까꿍
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parents Playground นะคะ กับรายการ How to เล่นกับลูก วันนี้ค่ะ สัปดาห์ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับหัวข้อ Aquarium นะคะ เรามาดูกันซิว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมจะเป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะย้อนกลับไปดูได้นะคะใน week ที่หนึ่ง week ที่สองเนาะว่ากิจกรรม Aquarium เนี่ยเราทำอะไรกันไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะ โบอยากถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่ได้มีการทำซ้ำกิจกรรมบ้างไหมคะ ทั้งในของ week ที่หนึ่งแล้วก็ week ที่สองเนาะจริงๆแล้วกิจกรรมเหล่านี้นะคะทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ โบกำลังพูดถึงกิจกรรมทุกแบบนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ทำซ้ำเนี่ยเด็กๆก็ยิ่งได้เรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าการทำซ้ำนะคะ อย่างการฟังนิทานซ้ำๆอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่คุณพ่อคุณแม่พบเห็นอยู่บ่อยๆเนาะที่เด็กๆจะหยิบหนังสือนิทานเล่มเดิมเล่มซ้ำของเขาเป็นเล่มเล่มโปรดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรียนรู้อะไรซ้ำๆตรงนี้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ นอกจากที่มันจะสร้างความสนุกสนานให้เขาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาได้พัฒนา skill นะคะแล้วก็เห็นอะไรที่เป็นรายละเอียด detail ได้ลึกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นความทรงจำในลักษณะระยะยาวได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำซ้ำค่ะมีประโยชน์นะ ถึงจะน่าเบื่อเล็กน้อยเถอะบางทีมันซ้ำเยอะเกินไปเนาะแต่อย่าลืมค่ะทุกครั้งที่ซ้ำๆมันสร้างประโยชน์แล้วก็สร้างทักษะเพิ่มเติมให้กับเด็กๆเสมอค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรกันค่ะ
까꿍
สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือจานกระดาษไซส์ใหญ่ค่ะ จะได้มีพื้นที่ในการทำงานศิลปะวันนี้เยอะๆหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือสีน้ำ ซึ่งแนะนำให้ใช้สี non toxic นะคะ สีน้ำ non toxic เนี่ยจะเหมาะสำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าจะต่างจากสีทั่วไปตรงที่ไม่มีสารตะกั่ว ไม่มีสารประหลอดผสมอยู่ในสีด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งแทนสีของน้ำในตู้ปลาค่ะ ต่อมาค่ะก็คือกาวน้ำแล้วก็ พู่กันนะคะ โบแนะนำให้เตรียมพู่กันไว้สองด้ามนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หนึ่งด้ามสำหรับเด็กๆหนึ่งด้ามค่ะ ต่อมาค่ะก็คือทรายแล้วก็หินกรวดเล็กๆนะคะ หินสี โบซื้ออันนี้มาจากที่ร้านเครื่องเขียนนะคะ แต่ว่าก็หาได้จากอีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือร้านขายต้นไม้ค่ะ ให้มองหาร้านขายต้นไม้ที่ขายต้นไม้ต้นเล็กๆไว้สำหรับประดับบนโต๊ะนะคะ เราดูที่ตรงมุมวาง กระถางต้นไม้ก็ได้ค่ะ ว่าถ้าเขามีโหลแก้วด้วยเนี่ยก็ใช่เลยค่ะ เพราะว่ามันจะมี ต้นไม้บางประเภทนะคะ ที่เขาใช้ใส่ไว้ในโหลแก้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยหินสีแล้วก็ทรายสีอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นงานกระดาษนะคะ ก็คือเป็นปลาแล้วก็ต้นไม้น้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นไม้น้ำนะคะ โบก็วาดคล้ายๆเหมือนสาหร่ายทะเลเนาะ ก็คือเป็นสูงๆยาวๆนะคะ แล้วก็เป็นเส้นโค้งๆโค้งๆไปตลอดเส้นนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้กระดาษสีได้เลย หรือถ้าใครจะวาดเองก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้สีเทียนในการวาดแล้วก็ระบายสีนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ marker หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าสีเมจิกเนี่ย เวลาโดนสีน้ำหรือว่าโดนกาวน้ำอะค่ะ สีมันจะละลายออกมานะคะ หรือว่าถ้าใช้กระดาษที่ปริ้นรูปปลาหรือรูปต้นไม้ทะเลออกมาก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ คือสีละลายออกมานั่นเองนะคะ เมื่อโดนความชื้นหรือว่าเมื่อเปียกน้ำเปียกสีนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำงานศิลปะวันนี้ยังไง แล้วก็มีขั้นตอนแบบไหนกันบ้างค่ะเรามาเริ่มทำตู้ปลากันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากการเทสีน้ำลงไปในจานได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะมาเทกาวลงบนจานกระดาษนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ใช้จุกฟองน้ำด้านบนนะคะ ในตอนนี้ก็เปิดจุกแล้วก็เทกาวได้เลยค่ะ จริงๆแล้วสีน้ำ non toxic ที่เราเตรียมไว้ในวันนี้นะคะ เนื้อของมันเข้มข้นมากเลย ถ้าเราโปรยทรายไปตอนที่สียังเปียกอยู่นะคะ พอสีแห้งแล้วทรายก็จะยังติดดีอยู่นะคะ แต่พอสะกิดนิดเดียวอะค่ะ ทรายมันก็หลุดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมโบถึงผสมกาวลงไปในสีด้วยนะคะ เพื่อที่ทรายจะได้ติดคงอยู่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบ่งพู่กันกับเด็กๆคนละหนึ่งด้าม แล้วก็ช่วยกันผสมสีกับกาวน้ำแล้วระบายให้ทั่วจานกระดาษได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นเรามาท้าทายการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆกันนะคะ โดยใช้นิ้วมือแค่สองหรือสามนิ้วในการที่จะหยิบทรายขึ้นมาโปรยนะคะ โดยระหว่างโปรยเนี่ยปกติแล้วเราจะเรียกท่าทางนี้ว่า sprinkle หรือว่าโปรยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนิ้วมือของเราอะค่ะ ตอนโปรยก็จะขยับไปด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆที่ลองทำนะคะ เขาก็อาจจะใช้สองนิ้วหรือสามนิ้วเนี่ยก็ยากแล้วในการหยิบของนะคะ แถมยังต้องขยับปลายนิ้วอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้มือทั้งมือหรือไม่ได้ใช้นิ้วครบทุกนิ้วนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การควบคุมกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาค่ะ แรกๆเด็กๆอาจจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองโชว์เด็กๆเยอะๆค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ขยับปลายนิ้วแบบไหนในการโปรยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เล็กจริงๆ พอลองโปรยแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความยากลำบากในการที่จะใช้แค่นิ้วมือ สองถึงสาม นิ้วหยิบขึ้นมานะคะ ก็อนุโลมให้ใช้ช้อนได้ค่ะ ในการที่จะตักทรายขึ้นมาแล้วก็โปรยลงไปในถาดจานที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกจานขึ้นมาเขย่าซ้ายทีขวาทีไปข้างหน้าข้างหลังทีนะคะ ค่อยๆเขย่าเบาๆนะคะ ให้เด็กๆช่วยกัน คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยกันด้วยค่ะ จับกันคนละด้านได้เลย เพื่อให้เกลี่ยทรายไปทั่วๆจานกระดาษได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเผอิญโบมีกาวลาเท็กซ์อยู่นะคะ โบก็เลยจะใช้กาวลาเท็กซ์ ติดต้นไม้น้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีแค่กาวน้ำไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จริงๆกาวลาเท็กซ์ไม่จำเป็นก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่แค่เอาฝาฟองน้ำนะคะ ปิดขึ้นไปก็ใช้กาวน้ำได้แล้วค่ะ แล้วก็ติดต้นไม้น้ำกระดาษที่เราเตรียมไว้ลงไปในจานกระดาษที่เป็นตู้ปลาของเราได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะติดทรายสีลงไปค่ะ อ๋อไม่ใช่นะคะ ติดกรวดสีค่ะ โดยที่เราจะเทกาวน้ำลงไปด้วยนะคะ เมื่อเทกาวน้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็เอาช้อนมาคลุกกรวดสีนะคะ ให้มันโดนกาวไปทั่วๆเลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักกรวดสีนี้ค่ะ ค่อยๆตักลงไปนะคะ บนจานกระดาษได้เลยค่ะ ระหว่างตักลงไปนะคะ กรวดมันก็จะติดกันเป็นก้อนๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ช้อนเนี่ยช่วยเกลี่ยกรวดได้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดปลาลงไปในตู้ปลาของเราค่ะ ใน Aquarium ของเรานะคะ เราติดปลาเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นปลาชัดๆเนาะ ถ้าติดปลาก่อนนะคะ ตอนเทกรวดลงไปก็กรวดอาจจะทับปลาได้ เพราะว่าปลาของโบก็ตัวเล็กนิดนึงนะคะ จะได้เห็นปลาชัดๆ แล้วก็รู้ว่านี่คือตู้ปลานั่นเอง Aquarium ของเราในวันนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เก็บไว้โชว์คุณปู่คุณย่าได้เลยนะคะ โชว์น้านาได้เลยนะ ถ่ายรูปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ วันนี้โบขอลงวันที่ก่อนนะคะ หรือว่าจริงๆจะเขียนชื่อเด็กๆลงไปก็ได้นะคะ และนี่คือ Aquarium ค่ะ ตู้ปลาของเรานะคะ ในสัปดาห์ที่สามนี้ค่ะ งานของเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Art and Craft นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆได้รับประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งกับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเชื่อมโยงกับหัวข้อที่เขาได้เรียนรู้มาตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้คุณพ่อคุณแม่คะ สิ่งที่โบอยากจะเน้นเอ่อเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่เพิ่มเติมเลยก็คือ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เรามีภาพเขาเรียกว่า abstract เนาะน้อยลง <laughs> เราจะมองภาพที่มันเป็นลักษณะของเอ่อ reality มากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วในบางครั้งค่ะ เด็กๆอาจจะทำแล้วก็ไม่ได้ ติดลงไปในลักษณะที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่า พึงพอใจหรือตอบสนองความต้องการหรือความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นงานศิลปะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงานศิลปะนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ ระหว่างการทำงานศิลปะตรงนี้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะต้องให้โอกาสน้องค่ะ ถ้าน้องได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ ว่าเขาอยากจะติดตรงไหนอยากจะวางตรงไหนนะคะ มันไม่จำเป็นต้องสวยงามเลิศเลอ perfect ตามที่คุณพ่อคุณแม่คิดไว้หรือว่านึกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูที่ประสบการณ์ที่น้องจะได้รับดีกว่าค่ะ และโดยรวมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ใช้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในการที่จะโปรยทรายนะคะ หรือว่าในการที่จะตัก หินนะคะ และที่สำคัญค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของ Family Bonding นั่นเอง การสร้างสายสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือคลังคำศัพท์ที่จะเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตู้ปลาของเรานะคะ เราจะพูดถึงเรื่อง shape ก็ได้นะคะ ก็คือ circle fish tank หรือว่า circle aquarium นะคะ circle นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะก็คือ seaweed นะคะ หรือว่าสาหร่ายนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเรียกว่า aquatic plant ก็ได้นะคะ ก็คือเอ่อพืชน้ำนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีปลาด้วยนะคะ fish อันนี้เราอาจจะใช้มาเอ่อทั้งสอง week แล้วเนาะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะหินเล็กๆนะคะ หินเล็กๆก็คือ pebbles นั่นเองค่ะ pebbles ก็จะเป็นหินก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วหินที่ตกแต่งตู้ปลาที่เป็นหินมนๆหน่อยนะคะ ก้อนเล็กๆที่เขาตกแต่งตู้ปลาอันนั้นก็ pebbles เหมือนกันค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหินชนิดหนึ่งนะคะ เป็นหินก้อนเล็กลงมานะคะ แล้วก็มีความมนนะคะ แล้วก็หรือเป็นก้อนกรวดอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่า pebbles ได้เหมือนกันค่ะ รวมทั้ง sand ก็คือทรายนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ได้คำคำศัพท์เยอะเลย อ๋อ อีกคำหนึ่งค่ะ water ด้วยค่ะ water เพราะเราต้องระบายสีของน้ำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อันนี้ทำซ้ำได้หลายหนเท่าที่ต้องการหรือว่าเท่าที่อุปกรณ์ยังมีเหลืออยู่เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะกลับมาอีกในสัปดาห์หน้าค่ะ กับสัปดาห์สุดท้ายของ Aquarium แล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ กับสัปดาห์สุดท้ายของ Aquarium และวันนี้นะคะคงต้องไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
까꿍.